ล้างหน้าไม่เป็นอาจทำให้แก่ก่อนวัย การล้างหน้าที่ดี ผิวหน้าต้องสะอาด แต่ผิวต้องไม่ถูกทำร้าย กิฟฟารีน กลามอรัส บูเต้ ดีพ คลีนซิ่ง ออยล์ ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าสำหรับผู้ที่ใช้ครีมกันแดด หรือผู้ที่แต่งหน้าทุกวัน ด้วยคุณสมบัติพิเศษ Cleansing Oil ขจัดเมคอัพ ครีมกันแดด และสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจด สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่จะช่วยให้ผิวของคุณแก่ช้าลง ผิวสะอาดหมดจด ชุ่มชื้นไม่แห้งตึง ช่วยปรับสมดุลและฟื้นบำรุงผิวในขั้นตอนเดียว ปั๊ม oil ลงบนฝ่ามือ 2-3 ปั๊ม ทา oil รอบดวงตาและนวดวนเบาๆ เช็ดด้วยกระดาษสำหรับเช็ดหน้า ทา oil บนผิวหน้าที่แห้ง นวดวนประมาณ 1 นาที ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ซับหน้าด้วยผ้าขนหนูหรือกระดาษสำหรับเช็ดหน้า Deep Cleansing and Balancing Your Skin ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าเพื่อผิวสะอาด ล้ำลึก เนียนนุ่ม